วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในทุกความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่รองรับและถูกรองรับ ไม่ว่าจะเป็นความคิด จิตใจ วัตถุทรัพย์สิน หรือทุกสิ่งที่เก็บเกี่ยว มีเพียงสิ่งที่รองรับได้ จึงจะมีคุณค่าอย่างแท้จริง หากเกินกำลังที่จะรองรับได้ ย่อมต้องเกิดผลเสียที่ร้ายแรงกว่า การเรียกร้องและได้รับที่เกินพอดี จะนำความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มาให้ในภายหลัง นี่คือปรัชญาที่แฝงไว้ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ สี่สิบสี่ อรุณสวัสดิ์ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ สี่สิบสาม และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง จิตใจที่แตกต่างจะสร้างสรรค์ชะตาชีวิตที่ต่างกัน สองจุดสอง แบบฝึกหัดหนึ่งเดียวในการใช้ชีวิตบนโลกนี้คือ ฝึกฝนหลอมหล่อจิต อันที่จริง ผู้มีจิตใจชอบต่อสู้ เป็นเพราะเขาผูกจิตไว้กับวัตถุภายนอกทั้งหมดเท่านั้นเอง วัตถุภายนอกในที่นี้หมายถึง ชื่อเสียงผลประโยชน์ ความสนิทสนม และข้าวของเครื่องใช้เป็นต้น กล่าวอย่างง่ายๆคือ สิ่งที่มิได้เป็นของจิตตน หรือกมลสันดานตน ล้วนเป็นวัตถุภายนอกทั้งสิ้น แม้แต่ความคิดในสมอง ยังถือเป็นวัตถุภายนอก แต่ไม่ว่าวัตถุภายนอกจะมีอำนาจแข็งแกร่ง หรือเข้มแข็งมากเพียงใด จะยังคงเป็นเพียงเรื่องทางโลก และแสดงบทบาทจำกัดอยู่เพียงในกาลเทศะที่มันดำรงอยู่ได้เท่านั้น แต่ผู้มีจิตใจชอบต่อสู้ ไม่เข้าใจเหตุผลนี้ ดังนั้น พวกเขาจึงอดรนทนไม่ได้ ที่จะทุ่มเททุกสิ่งเพื่อเดิมพัน เป้าหมายของความกล้าหาญนี้คือ เพื่อให้ตนได้ใช้งาน และควบคุมวัตถุภายนอก ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจะไม่ยอมให้ใคร มีข้อคิดเห็นในข้อเสนอ ไม่ยอมแบ่งสิ่งที่พวกเขาครอบครองอยู่ให้ใคร และไม่ให้ใครหมายปองตำแหน่งของพวกเขา แต่ผลลัพธ์สุดท้ายของพวกเขากลับเป็นเช่นเดียวกันคือ ล้วนแต่กำลังชดใช้ความผิดทั้งหมดที่เคยทำ ยุติบรรดาความแค้นเก่า และสูญเสียชีวิตไปก่อนเวลาอันควร ในระหว่างการต่อสู้แย่งชิง จิตใจที่แตกต่างจะสร้างสรรค์ชะตาชีวิตที่ต่างกัน ตำแหน่งจิตใจของแต่ละคน คือสภาวะของชีวิตเขา มีสภาวะอยู่ระดับใด พลังก็อยู่ระดับนั้นด้วย นี่คือสิ่งที่เสแสร้งไม่ได้เลยแม้แต่น้อย หากจิตใจของท่านอยู่ในกาลเทศะที่สูงกว่า ท่านย่อมต้องมีคุณธรรมที่มีอานุภาพ ภูมิปัญญา และพลังของกาลเทศะที่สูงขึ้นด้วยแน่นอน นอกจากนี้ยังสามารถสื่อเชื่อมกับมิติที่สูงขึ้นอีกด้วย เหตุผลนี้ง่ายดายมาก เปรียบเสมือนเสาอากาศของโทรทัศน์ หากจัดวางเสาอากาศได้สูง จะสามารถรับสัญญาณรายการจากทั่วโลกได้ชัดเจน มุมมองของเราจะกว้างขวาง และรอบรู้ข่าวสารมากยิ่งขึ้นตามธรรมชาติ ส่วนอีกคนที่จัดวางเสาอากาศ รับสัญญาณได้ไม่พอ อย่าว่าแต่ทั่วโลกเลย แม้แต่ช่องสัญญาณท้องถิ่นยังรับไม่ได้ ทำได้เพียงดูภาพที่ดูคล้ายจริง หรือไม่จริงไปอย่างสับสน แล้วทำการตัดสินใจ ส่วนมากจะคิดไปเองว่าถูกต้อง เช่นนี้แล้ว ในระหว่างพวกเรา ใครที่สามารถกุมสถานการณ์ได้ วินิจฉัยได้อย่างแม่นยำ และได้รับความสำเร็จมากกว่า ก็เป็นที่รู้กันมิใช่หรือ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก